แล้วให้ตัวอื่นกินมั่ง
โทรศัพท์ที่อะไรแบบโทรศัพท์เราไว้สามคนโทรหาพี่อะไร
ผมทำงานอยู่ใจเดือนทำงานยังไงทำงานอยู่ พี่ก็อยู่
ไม่ติดหรอกไม่มีเสียงอะไรเลย
เปล่า
เพชรไม่กลัวแล้วไม่กลัวเหมือนตอนนั้นแล้วลูก
โทรไปบ้านมาก็
เอาไหนโมอะไร
จากเขา ว่าเอา
ฟัน ตัวน้อยตัวเล็ก
เพชรไปไหนเพชรไปไหนลูก
เอา
ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเดี๋ยวพี่เขาก็ยกมาอีกลูก
มาถอดอะไร ครับ
เห็นไหมฮะเต็มเลย เพชรไม่กลัวแล้วเหรอลูก
แล้ว เนี่ยผมผมก็ข้อมูลข้อมูลอีกวัน
ให้ตัวอื่นกินมั่งลูก อย่าให้ตัวเดียว
งาน วันนี้ทำการกับเด็กเข้า
ขี่ซาเล้งเนี่ยที่มาเห็นไหมมีซาเล้งจอดอยู่ที่เขาจะคนซาเล้งเนี่ยเขาจะรับโทรศัพท์ได้ยังไงพอขับพอรับไปปุ๊บมันก็จะสั่นมันก็เข้ามา
คนหล่อหำหอม
เออ
แล้ว เอาแล้วมาไว้แบบนี้ เอาใส่สามร้อยเนี่ย
เพื่อนไว้ไกลๆลูก
โอ้ โอ้เด็กพุทธอยู่ว่ะ
ให้ตัวอื่นกินมั่ง
วางเลย
อย่าตามไปไม่ได้อยู่กับรถหลังหลังเลย
วางแล้วเดี๋ยวเทปูนรัดเอาเลย เรามันเติม จอกจอกแล้วเอาที่วางแล้วเดี๋ยวเราเทปูน รัดเลย
เต็มเลย
พูดไปอะไรไม่อยาก
ว้าย
ก่อน
ลองเขาแล้วเนี่ยอะไรที่ขับไปป่วยเนี่ย
เฮ้ย
ขับไปป่วย
ดันทางดันทางผมแบบ
โอ้จะเดินยังเดินไม่ไหวแล้วใส่เกียร์ให้แล้วเก่งว่า เขาจะถอดก็ถอด เขาอุตส่าห์มาขุดให้ถ้าเขาลากไปบ้านจะถอดเลย
ยังไงอะลูก
มันไม่กินของ
เฮ้ย โดนกล้องแม่ไม่เพี้ยงงี้เพี้ยงโดนกล้องแม่ หมดเลย
ดี
แม่ยังทำหนูเลย
เฮ้ยระวังมันออกมันจอแล้ว